เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
อ่ะ
คือ
เรื่องเด็ดแน่
เรื่องเด็ดโอ้จริงๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเรื่องเด็ดเมื่อวานเนี้ยมันเป็นที่ฮือฮาไปไปทั่วโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเลย
อ่ะ
ครับ
อือหือ
ขอบอกเกี่ยวกับว่าการโพสต์รูปชุดชั้นในชุดหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็บอกว่ากรุณามาเอาคืนไปซะ
โอ้โห
อืม
แต่ไม่ต้องเอาแฟนฉันกลับมาคืนด้วยนะ
อืมเล่าก่อนดีกว่าว่าคู่นี้เป็นใคร
คือจริงๆน้องไอด้าบล็อกเอ็มเอ็มของแอมไอด้าใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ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 ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังไม่
ไอด้า
ช่วย
ตื่น
รู้จักชื่อไอด้าใช่ไหม
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
น้องไอ
ไอด้า
ไอ
เอ
ด้าไอ
ด้าไง
มี่บอทเทมบลู
ด้า
เป็นแฟนของคุณเดอะบัฟทบรู
อ๋อเหรอ อะไรนะแต่อะไรนะ
บอก อ่ะเอมมี่อ่ะเอาภาพคู่หน่อยดีกว่าเอมมี่เอมมี่บอทเทมบลู
ครับผม
นะครับคือผู้ชายแต่งตัว
อ่า
อืม
เซอร์มากอันนี้เป็นไอดอลของผมเลย
ไหนเนี่ยขอดูผู้ชายหน้าตาเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปภาพแรกกลับไปภาพแรกนะซึ่งอ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอดอลของผมเลยในการแต่งตัว
ครับผม
สสรุปเป็นผู้ฟังไม่ไหวแล้วใช่ไหมขอเล่าเอง
ส่วนแฟน ต้องแจม
อ๋อนี่ไงเออหล่อเนาะ
ก็เขามารายการแล้วแล้วไง
เออเจ๊
จำไม่ได้เหรอ
แต่งตัวแนวอะ
แฟนก็คือน้องน้องไอด้า
ไอด้า
ไอด้า
ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายนะเป็นเด็กแนว
อ๋อนางเป็นแฟนกัน
มีลูกกันแล้วจำได้ไหมที่มีปัญหาน้องไอ
ใช่ลูก
อ๋
ด้าเป็นโรค
ขวบกว่า
ที่ร้องเพลง one two three four five I love you อ่ะ
อ ซึ่งนางเลิศ
เออ
อืม
มากคือแดนสไตล์เด็กแนวเอารูปเออ underwear เนี่ยหรือยกทรงของชะนีเนี่ยโพสต์
อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
กรุณามาเอาคืนไปด้วยนะ
เออ
ผู้หญิงโพสต์อ่า
แต่เออส่วนสามีที่ลืมไว้อะไม่ต้องคืนก็ได้
ใช่
โอ้โหย
อืม
ชาวเน็ตคาดว่าเป็นสาวคนใหม่ของแอมมี่เดอะบอททอมบลูอดีตสามีของไอด้า
ใช่ซึ่งต้องบอกว่า
อ่า
อืม
ภาพนี้ตอนนี้มีคนคอมเมนต์ แปดพัน กว่าแล้ว
อืม
อ่ะมาดูรายละเอียดกันนะคะคือไอด้าเนี่ยได้ลงภาพชุดชั้นใน
อืม
ซึ่งคนไลค์เกือบแสนแล้วนะภาพชุดชั้นในอ่า
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ส่งไปหาผู้หญิงคนนั้นก็คือแอดผู้หญิงคนนั้นไปนะคะแล้วก็มีแฮชแท็กว่าลืมไส้ในมาเอาไปให้ไวด้วยค่ะส่วนสามีที่พี่ลืมไว้ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่ต้องคืนก็ได้จ้ะ
โอ้โห
อ๋อแรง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 
แล้วก็มีข้อความเขียนเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลนะคะแปลว่าใบเกิดของเธอคือใบขอโทษจากโรงงานคอนดอม
ขออนุ
ว้าย
ขออนุญาตอ่านเป็นภาษาอังกฤษและใช้อารมณ์หน่อย Bitch bitch please your birth certificate is an apology letter from the condom factory เออประมาณนั้น
เออนั่นแหละนั่นไง
แต่
แปลแล้วไง
เมื่อกี้แปลไป
มาจาก
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้
แล้ว
โรงงานใบเกิดของเธอนั่นน่ะมาจาก
เออเออ
เออ
โรงงานผลิตถุงยาง
คือแปลไทยเป็นไทยเป็นไทยก็คือแปลว่าเออ
<laughs> ก็เอาล่ะก็ละไปแปลกันเอา
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
พ่อแม่พ่อแม่คุณพลาดคุณ
เองแล้วกันนะคะ
เออ
เลยเกิดอ่ะเออ
ใช่ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะเทรนด์เทรนด์บน Twitter อันดับหนึ่งตกเป็นของทีมไอด้านะฮะ
อืม
อืม
ที่มาจากการรวมตัวกันของแฟนคลับของไอด้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝ่ายสาวเนี่ยคาดว่าเป็นกิ๊กของหนุ่มทำไมผู้ชายชื่อแอมมี่
อืม
แอมมี่
เอาไปอยู่กับชื่อเขาอีกนะ
นะฮะ
เออ
ก็ได้มาโพสต์ข้อความเช่นกันขอโทษว่าเคยคบกับแอมมี่ตั้งแต่ต้นปี
ครับ
แต่ก็เลิกกันแล้ว
อืม
ผู้หญิงที่โดนหาว่าเป็นกิ๊กนะฮะแต่ก็เลิกตอนนั้นฝ่ายนักร้องบอกว่าภรรยาเลิกกับภรรยาแล้วก็แยกกันอยู่มาพักใหญ่แล้วเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ อื
อ๋อ
ที่ยังไม่ได้หย่าเพราะเหตุผลทางธุรกิจ
ม อืมอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลของผู้ชายทั่วไปนะคะคุณผู้
นะฮะ ถูก
อ่า
หญิงแต่ละท่าน
ภาพชุดชั้นในที่ไอด้าโพสต์ก็ไม่ใช่ของตน เพราะ
อืม
กับแอมมี่ไม่เคยมีอะไรลึกซึ้งกันเลย
ครับ
อืม
แต่ชาวเน็ตคาดการณ์ว่าอาจจะเป็น account ปลอม
ครับ
account ปลอมนะที่สร้างขึ้นมาเพื่อแลกกระแสไลค์หรือเปล่า
เขาอายุเท่าไหร่นะอายุถึงยี่สิบไหม
ยังถึงแล้ว
ยังไม่ถึงเลยเหรอิ
เก น
ถึงไหม
หมายถึงใครหมายถึงใครหมาย
ไม่ถึงไม่ถึงเขาบอก
อ๋อเด็กกันเหรอ
ถึงใคร
เด็กคนนั้นนะฮะ
เด็กผู้หญิงไม่ถึงยี่สิบ
อ่า โอ้โห
อืม
ก่อนหน้านี้คุณวู้ดดี้เขาเคยออกมาประกาศแล้วใช่ไหมไอด้าเนี่ย
เฮ้ย
ผมมาประกาศว่าอะไร
นี่ไงอ่ะนี่ไงฮะก่อนหน้านี้เออก่อนหน้านี้
อ๋อในสคริปต์ผมอ๋อโทษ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 
ก่อนหน้า
อ๋ออ่าน
เขาเป็นผู้
นี้เอ
สคริปต์
ฟังวันนี้เป็นผู้
อ
เออ
ฟัง
เออ
วันนี้อ่านชอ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 แล้วก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนี่แหละคนดูงงไปหมดก่อนหน้านี้อ๋อไอด้าได้ออกมาประกาศว่ายุติความสัมพันธ์
เออ
ครับ
ฉันสามีภรรยา
อ่า
นะครับกับแอมมี่แล้วนะฮะสาเหตุเพราะทนความเจ้าชู้ไม่ไหว
อือหือ
นะครับแล้วก็แต่ก็ปิดปากเงียบนะฮะถึงมือที่สามตลอดไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร
ครับผม
นะฮะจนมาเกิดเรื่องขึ้นเป็นที่ฮาอย่างที่เราได้คุยกันในเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ก็ขอให้จบลงด้วยดีนะคะก็ถือว่ามันคงเป็นความโมโหเนาะ
อืม
มันแค้นใจโมโหอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยทำไมดูลึกซึ้ง
ฉันเข้าใจอย่างดีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูสินางบอกนางเข้าใจอย่าง
อารมณ์
อ๋อ
ดี
ขึ้น
คือคือน่าคงคนคนนี้คงน่าจะเคยเข้าใจอะไรแบบนี้มาก่อนนะฮะ
เข้าใจดีม
เอ
นางบอก
ครับผม
าก
นางอารมณ์ขึ้น
อ
นางของขึ้น
ไอด้าไอด้ามีอัดเทปไว้ไม่มีอะไรไหม
ไม่
ไม่ไม่
โอ้
ยัง
น่ามีไม่น่าไม่น่าไม่น่า
ยอันนั้นมันเชยไปแล้วมันเชยไปแล้วตอนนี้เขามี ไอ จี Instagram นี่มันแบบมันไวยิ่ง
โอ้
จริง
กว่าเนาะ
มาจบเรื่อง
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ไฮด้าไปนะฮะ
ไอด้า
ไอด้า
ไอด้านะครับผมไอด้าผมไม่รู้จักแต่รู้จักเพลงเขา
อืม
one two three four five I love you
อ่า
นี่
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube